พ่อบ้านหุ่นหมี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับพ่อบ้านหุ่นหมีอีกคลิปเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะพ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาช้อปปิ้งนะครับ ตลาดสดเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ที่เป็นตลาดอำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ เป็นตลาดแลงเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าพ่อบ้านหุ่นหมีสิช้อปปิ้งได้อิหยังแหน่ ไปเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง พริกจานเท่าไหร่นะครับ
พริก 20 ค่ะ 140 440 บาท ไปด้วยกันไหมคะ
ไปได้ครับ ได้พริกแล้วครับหนึ่งอย่างเนาะ เดี๋ยวติดตามเบิ่งนะครับเด้อว่าพ่อบ้านหุ่นหมีสิได้หยังอีกแหน่เนาะครับเนาะ เป็นไดครับพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศตลาดสดเนาะ ยามแลงๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตลาดเพิ่นสิลงเวลาก็คือบ่าย 3 ครึ่งจนฮอดประมาณทุ่มหนึ่งหรือ 2 ทุ่มเนาะครับเนาะ
เอาอันนี้ห้าตัวแน่ เฮ็ดคือเก่าล่ะ เดี๋ยวแม่กลับมาเด้อ
เป็ดก็มี ไก่ก็มี
ตัว 200 ป่ะครับ
ครับผม ตามป้ายครับ
พ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นลงตลาดหน่อยเนาะเบิ่งบรรยากาศคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะเป็นสาเหตุให้พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นบ่ค่อยลงตลาดเนาะครับเนาะ
ขายกันเนาะ มาเรียนขายของ
เขาคอยเจ้าได้ออก อันนั้นเด้อ
จ้า
ได้ถ่ายรูปแล้วเด้อเขาคอยเจ้า
เพิ่นก็สิถ่ายรูปหมดทุกอย่างแนวตัวน่ะ ระวังถืกจับแม่ แม่ เขาไม่ถือเงินหน่อยมันจักบาทเลยแม่
อันนี้เนาะน้ำหลายนี่เนาะ คือกัน ปลูกเองบ่ครับ
พ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งเนาะคุณยายเราอายุหลายแล้วนะครับเราก็ยังออกมาขายของ ขยันอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้อง ซื้อของตลาดสดเนาะไปกลับบ้านกันครับพ่อแม่พี่น้อง เหนื่อย ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ไปตลาดกมลาไสยมาเนาะ ไปซื้อกับแนวกินมาไปเฮ็ดกับข้าวนะครับ เจอหลายอย่างเนาะเด็กไก่นะครับได้บักมี่ต้มเนาะไปทำมาซุปนะครับ ได้ขาคองัว เนาะพ่อพี่น้อง ปลานิ้นนะครับมาไปเฮ็ดกินเนาะ ไปที่ซอสครับมาหาญาติเนาะ คลิปนี้คลิปเพื่อนๆเด้อพ่อพี่น้องไปตลาดกันนะครับจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะไม่ได้พ่อแม่พี่น้องเด้อคลิปนี้ขออนุญาต ไปที่กับเขาก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ